นี่นะครับยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้นะครับ Harlem Shake Harlem Shake หนุ่มสาวจ๋าเช็คหน่อยแล้ว วันนี้เรียนเชิญนะครับอยากสนุกอยากจะมันอยากจะเช็คนะลุกมาครับ
รู้ว่าเธอไม่ได้ดูฉัน แล้วฉันก็จะเอามันออก ไม่ให้ดูแล้ว เดี๋ยวก่อนทำแผนประกอบภาพยนตร์ก่อน ว่าฉันจะไม่ให้เธอดู นี่เราจะเป็นสองแนวจ้ะ
ลุกมา บ้า ยังไงบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้จัดชุดเต็มให้หน่อยแล้วกันนะครับผม นี่คือบุญลือออโต้คาร์เรดิโอเน็ตเวิร์กนะครับ ตลาดซื้อขายยานยนต์ออนไลน์ครับ
เดี๋ยวก่อนดิหอยไม่มีรูปภาพแล้วมันรู้สึก fail อ่ะ แป๊บนึง ให้ดูก็ได้ แต่ต้อง เป็นหน้าจอเล็กๆห้ามดู หน้าจอเล็กๆพอ เอาเล็กอีก อ่ะเท่านี้พอไหม มันชัดอะ อะไรวะ ไม่เอาไม่ให้ดูแล้วเชอะ ไม่ให้ดูแล้วแบบหนึ่ง อ่ะ
เอามาสาวๆจ๋าเพลงนี้ขอให้เต้นตามเหมือนใน YouTube หน่อยได้ไหม มั่นใจว่าสวยมั่นใจว่าน่ารักนะครับมั่นใจว่าเซ็กซี่เนี่ยมาเช็คให้ดูหน่อยเนาะ เชิบ เชิบ เชิบ
เฮ้ยมันก็เห็นเหมือนเดิมอะแก อันนี้ก็เห็น ฉันต้องทำยังไง ถึงมันจะไม่เห็น แป๊บนึง ยังดูได้อยู่นะเห็นปะ ไอ้พวกนี้แอบจิตเนี่ย แอบจิตเนี่ย แป๊บนึง
อยากดูหล่อเยอะยัน
We are the champion ไปแล้วนึง
ไอ้เหงือกฟัน
ออกกันเถอะพวกเรา เอาเลยตามสบาย
เชฟ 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 อ้อ
อ่ะ ให้นิดนึงแล้วกัน ถือว่าช่วยเหลือ
อ้อ รอบนี้ต้นชั่วโมงเท่านั้นนะครับทีมการดีเจขอบิ้วอารมณ์หน่อยนะครับผม ยังไม่ได้ที่ครับพี่น้อง ยักษ์ เยอะเยอะ เยอะเยอะ รอบนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกจากความมันและความสนุกนะครับผม อยากจะรู้จังเลยวันนี้คนไหนมั่นใจว่าโสดขอดูมือหน่อยแล้ว เอามาแล้วครับซิงเกิลนี้หัวหน้าแก๊งขอมาจัดให้หน่อยนะครับ ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีสุดยอดไม่เคยนั่งรถเมล์เลย ขึ้นไปในยืนอย่างเดียว เยอะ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  เอาพร้อมกัน
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจ
สาวสาวสุพรรณเขาก็ดูสวยดี
ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์ land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบผม ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
สนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย ยังไงรอบนี้อย่าลืมนะครับต้องการรถบ้านสภาพดีไม่ใช้งานเนี่ย ปรึกษาทีมงานเราได้นะครับนี่คือบุญลือออโต้คาร์เรดิโอเน็ตเวิร์กนะครับ ตลาดซื้อขายยานยนต์ออนไลน์นะครับบนคลื่น FM ครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถึงใจ
อยากเช่ามอไซค์เข้าไปเที่ยวกะหรี่
อันดามันละชนะใจฝรั่งบอกอย่าไปนะไอ้วันทูซีพอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่ปรือไม่ปรือไม่ปรือรอยดีรอยดีชอบบอกกันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังของเขาชอบบอกกันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังของเขา
เฮ้ยเที่ยวกระบี่
เฮ้ยมันนะแก แกไม่รู้หรอกฉันเต้นอย่างเงี้ยฉันมันคนเดียว